สวัสดีครับ FC มาดูพระจันทร์กันครับ คืนนี้
เออเขาบอกว่าถ้าไม่ให้เข้าโบสถ์ถ้าไม่ใส่น้ำส้มสายชูอย่าเอาไปใส่เลย อย่าเอาไปใส่
มาชมพระจันทร์ไอตัวแสบนอนแล้วเนี่ยฮะ พระจันทร์สวยฮะวันนี้ นะครับดูพระจันทร์เลยครับ วันนี้สวยมาก นะ
วันนี้วันอะไร
สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
เขาเป็นวันหยุด
เป็นอาทิตย์แล้วฮะยังไม่ลงคลิปเลยสักคลิปเพราะว่า
เขาหยุดวันอาทิตย์
เท้าเจ็บครับ
นี่แหละถาม
รถฟั่มมายังเพิ่งเข้ายังชั่ว
ว่าใคร
นี่ฮะวันนี้ก็โอเคฮะขายดีครับวันพ่อ สวัสดีวันพ่อกันทุกคนทุกท่านนะครับนี่ฮะ
ข้าวต้มนะ
ชมพระจันทร์สวยๆครับเนี่ยครับ
เออไปต้มแล้วก็ เอาเกลือใส่หน่อยนึงแล้วซดน้ำเอาให้เคี้ยวข้าวก็เอาซดน้ำเอา มันจะได้มีแรง
สวยไหมครับ วันนี้พระจันทร์สวยฮะท้องฟ้าเปิดโล่งหมดเลยครับนี่ตัวแสบหลับแล้วนี่ครับ
แล้ว เลย อยากกินข้าวเกลือกับผสม
ตัวแสบ แสบจริงๆฮะ
ซดน้ำเอาไม่ต้องเคี้ยวข้าวก็ได้แต่น้ำ
นี่ฮะร้านพรชัยหมูกระทะฝากไปด้วยนะครับร้านเล็กๆนี่ฮะป้าย
แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยนึง
ครับ
มันก็จะดีขึ้นนะ เนี่ยมันเหมือน
นะใครดูคลิปนี้วันที่8 9 10วันที่8เจอกันตอนเย็นๆครับ8
ลองกินดู ถ้าไม่ไหวก็บอก
มกราเจอกันแน่ฮะไปแน่ครับ เนี่ยดูพระจันทร์นะครับ สวยครับวันนี้ ดูตัวแสบ
8มกราไปไหน
สองตัวเลยครับหน่วยตวง นี่ตวง คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้